สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู้คนครับพี่น้องครับ หลังจากที่เอารถไปขยายปากนะครับ เป็นปากเก้าห้านะครับเมื่อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สิมารีวิวให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมรถชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ว่าเฮ็ดอิหยังไปแน่นะครับ ราคาหมดไปเท่าใดนะครับ นี่ครับค่ะหลักๆนะครับก็คือขยายปากนะครับ จากเจ็ดสิบเป็นเก้าห้านะครับ แล้วก็เกี่ยวดันนะครับ นี่ครับเบิ่งสีสันนะครับ เดี๋ยวถอยให้เบิ่งภาพกว้างๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นการต่อออกทั้งสองข้างนะครับบ่ได้ต่อข้างเดียวนะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งข้างข้างคนขับนะครับ ข้างคนขับนี่ นี่ครับแนมเห็นอยู่บ่ความห่างออกจากแท็กนะครับก็ถือว่าห่างออกจากแท็กพอสมควรนะครับ ครับ ขยายปากนะครับ ขยายปากแล้วก็เกี่ยวดันนะครับ แล้วก็ข้อสปริงครับพี่น้อง นี่ครับ ข้อสปริง ข้อสปริงแล้วก็สายพานนะครับ สายพานหัวเกลียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง สายพานหัวเกลียวนี่เป็นแบบร่องคู่ครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตเปิดให้เบิ่งก่อนนี่ครับ สายพานหัวเกลียวเป็นแบบร่องร่องคู่นะครับ ใส่ฝาได้ปกตินะครับ แล้วก็ตู้เบาไปตู้เบานี่เป็นเป็นเป็นสูตรของทางอูเพิ่นนะครับ เพิ่นเพิ่นขอเอาไว้นะครับ เพิ่นบ่ให้บ่ให้เปิดเผยนะครับก็ขออนุญาตบ่บ่เปิดเผยของเพิ่นก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรของเพิ่นนะครับ นี่ครับข้างข้างซ้ายนะครับ ความห่างออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มแล้วครับพี่น้องครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สอบถามเพิ่นแล้วว่าบ่บ่มีหยังเฮ็ดอีกแล้วครับ นอกจากสิไปไล่พวกระบบโมเล่นะครับ ก็แค่นี้ผมก็คิดว่าน่าสิพอแล้วครับ ก็ต้องลองลองไปเกี่ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้อง อันนี้ปากเลดข้อเลดนะครับ ผมผมปูไปอยู่แล้วนะครับ นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวการการเกี่ยวนะครับ การเกี่ยวเป็นแนวใดก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ว่าขยายมาแล้วมันมันเกี่ยวดีบ่นะครับ การใช้งานมันมันเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็ยังยังบอกบ่ได้ครับ พี่น้องว่ามันสิดีหรือบ่ดีนะครับ มันก็ต้องเอาไปลองเกี่ยวซะก่อนนะครับก็สิเป็นช่วงหน้าปังหมดแล้วครับ พี่น้อง ประมาณเดือนมีนาเมษาครับ หน้าปังแถวนี้นะครับก็จั่งสิได้เอาไปลองเกี่ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็แต่ล่มครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการการเฮ็ดนะครับก็ถือว่าถือว่าผ่านครับ ความสวยงามนะครับ อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเฮ็ดเฮ็ดคือกันเฮ็ดคือกันหมดซุอย่างครับ สีทั้งสีทั้งหยังเฮ็ดคือกันหมดครับคันนี้ก็ได้ครับสวยงามครับพี่น้องครับ ราคาในการเฮ็ดนะครับคันละห้าหมื่นห้าครับพี่น้องครับเฮ็ดอยู่อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับคันละห้าหมื่นห้านะครับ อันอันนี้อันนี้ปอกมันนะครับ ปอกมัน ปอกใส่เหล้านิ้วนมนะครับ อันนี้บ่บ่ทันได้ใส่ครับคันคันใส่แล้วมันก็สิเห็นเป็นสีดำนะครับ พี่น้องสีอันนี้งามๆเนี่ยมันก็สิบ่เห็นดอก แต่ตอนนี้ตอนตอนถ่ายนี่บ่ทันได้เอาใส่นะครับบัดเวลาเกี่ยวเพิ่นจั่งสิเอาไปใส่ เพราะว่าอยากถ่ายเห็นให้ให้พี่น้องได้เห็นสีสันของของเหล้าเหล้านิ้วนมนะครับนี่งามครับ งามอยู่พี่น้องก็ถือว่าถูกใจอยู่ครับ เอาผู้พี่น้องท่านใดนะครับ ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ ถ้าเบิ่ง คลิปชายน้อยรถเกี่ยวก่อนก็ได้ครับ คลิปการเก็บเกี่ยวนะครับ ว่ามันสิดีส่ำใดนะครับ เดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟัง แล้วก็ถ้าเกิดมันดีแล้วก็จั่ง ค่อยเฮ็ดตามก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเบิ่งซะก่อนครับ ฮึผู้ใดคิดว่าสิเฮ็ดก็ ก็เฮ็ดเลยครับ คันบ่ถ้าเบิ่งคลิปก่อนก็ได้ นี่ครับหลักๆก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิเอาไปล้างนะครับ เพราะว่ามันเปื้อน ครับมันเปื้อน มันเปื้อนเนี่ยผมก็สิพยายามล้างตลอดนะครับ พี่น้อง ให้มันดูดีอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่า รถของผมมันเป็นรถเก่านะครับคันบ่ล้างมันก็หังเก่าหนักเข้าไปอีกนะครับ ผมก็ เสียไปล้างนะครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับก็ มารีวิวซ้ำนี้นะครับ ท่านพี่น้องท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ สงสัยในในจุดใดนะครับก็ จังค่อยคอมเมนต์สอบถามมาก็ได้นะครับ ผมก็จังสิมาตอบให้ฟังทีหลังนะครับ หม้องใดที่ ผมยัง เว้าไปบ่ทันหมดนะครับ เดี๋ยวก็จังสิมา ตอบในคอมเมนต์อีกเทื่อนึงนะครับ นะครับ ขยายปากเกี่ยวดัน เอ่อข้อสปริง สายพานคูนะครับ แล้วก็ตู้เบานะครับ จัดครบเสร็จของทาง อู่เลยนะครับสำหรับผมไปเฮ็ดมานะครับ ราคาห้าหมื่นห้านะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาต จบไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับ พี่น้องครับ คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ